ดินมันมับ มันทับ ก็เลยต้องไถไหม เราต้องปรับปรุงดินใหม่ เพราะลึกมาก เป็นเครื่องมือที่เหมาะกับ ไร่แปลงใหญ่แล้วก็ ต้องการความเร็ว แต่จะมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่เร็วกว่านี้แต่ยังไม่ได้เอามาใช้ครับ อยู่ใน การวิจัยอยู่ มันจะวิ่งเร็วมาก เหมาะกับข้าวโพดมาก อันนี้เรา ไถไปแล้วเราก็จะหยอด หว่าน ปรับสภาพดิน ตามสูตรของ ไร่เพกาซัส เราตรวจวัดค่าดินเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงกันครับ เพื่อลดต้นทุนค่าปุ๋ยค่าอะไรเราจะได้รู้ค่าจริงๆ ใส่ให้ตรงจุด มันจะได้เกิดประโยชน์จริงๆครับ แล้วเราก็ทำอินทรีย์วัตถุในแปลงครับดูแลดิน รักษาหน้าดินครับ ดินจะไม่คอมแพคชั่นเลยครับถ้ารักษา อินทรีย์วัตถุในแปลง เราจะไถน้อยลงด้วยครับ โอเคเดี๋ยว ช่องผมไม่ได้ตัดครับตัดเป็นคลิปๆเลยครับ ไม่มีตัดต่อครับลากกันยาวๆแล้วก็หยุดเลย วนกลับมา โอ้ย ลึกนะ อันนี้ใบยี่หกหกมิลนะ ซึ่งไม่ค่อยมีใครได้ใส่ offset หรอกครับเป็นไซส์เมืองนอก เป็นจักเฉียง หน้าหลังเลยครับคมซ้ายคมขวา มีของ ม้าบินเพกาซัสเจ้าเดียวครับ ที่ทำ offset มาคมซ้ายคมขวาครับ เน้นสับวัชพืช ดูกันยาวๆเลยครับ โอ้ยวิ่งเหนื่อยเลย วิ่งเร็ว เกียร์ซี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมมาถ่ายไปถ่ายโดรน กันต่อครับ